ตอนแรกที่เข้ามาดูเนี่ยฮะจริงๆประสบการณ์ของการดูงานที่พูดง่ายๆต่างเนื้อหาหรือต่างศิลปินเนี่ยในการนำเสนอเนี่ยฮะหลายครั้งมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องพยายามหาจุดเชื่อมโยงให้กับ ตัวไอเดียบางอย่างใช่ไหมฮะแต่ปรากฏว่าการก้าวเข้ามาในงานตรงนี้ จริงๆสิ่งที่สะดุดอันแรกเลยของงานของอากิระนะครับอิชิกุโร่งานชิ้นนี้มันดู เหมือนกับภาพถ่ายทางอากาศจังเลยมันมีหลายๆสิ่งที่มันสัมพันธ์กับสิ่งที่เราสนใจซึ่งตรงนี้นี่เองอ่ะผมคิดว่ารูปแบบของงานของอากิระนี่มันก็เลยเปิดนะครับเปิดประเด็นหรือทำให้เรากลับมามอง ไอเดียต่างๆที่อยู่รายล้อม โดยที่อาจจะยังไม่ได้ไต่ถามนะครับหรือสืบค้นเลยด้วยซ้ำแต่มันก็ทำให้เรารู้สึกเราก้าวเข้ามาสู่ไอเดียเรื่องของ Anthropocene หรือมนุษยสมัยไปโดยเรียบร้อยละแล้วก็ยิ่งเมื่อเรามาดูนะครับงานของคุณเล็ก ซึ่งก็จริงๆก็เป็นงาน ที่หลายๆคนอาจจะคุ้นตาอยู่นะครับจะเป็นงานที่เรียกว่าอะไรฮะเบื้องต้นเราอาจจะระลึกหรือนึกถึงงานภาพเขียนจิตรกรรมในยุคโรแมนติกนะครับกัสปาร์ ดาวิด เฟเดริกแต่ว่างานชุดนี้เนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าแม้จะมีรูปแบบหรือลักษณะบางอย่างที่ทำให้เรา นึกถึง งานภาพเขียนในยุคโรแมนติกแต่ว่าบรรยากาศเนี่ยมันคือโลกปัจจุบันมันคือโลกร่วมสมัย และที่น่าสนใจมากๆเลยเนี่ยงานของคุณเล็กได้หยิบเอาองค์ประกอบ หรือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยแต่มันแปลกแยกกับมนุษย์แล้วมันก็สร้างไอ้สภาวะ sublime เหมือนกับงานของ กัสปาร์ ดาวิด ฟรีดริกเนี่ย ก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความเชื่อมโยงแล้วมันก็ทำให้เราตั้งคำถามกับไอ้สิ่งที่มนุษย์เนี่ยเข้าไปกระทำกับโลกมากขึ้นคงจะมีงานอีกชิ้นหนึ่งเท่านั้นเองที่ผมก้าวเข้ามาแล้วพยายามที่จะมองมันเพื่อหาความเชื่อมโยงนั่นก็คืองาน ของทินภัทรนะครับซึ่งจะเป็นงานลายเส้นแต่ปรากฏว่าพอผมสะดุดกับสิ่งที่เราเรียกว่า Perspective ตรงนี้ครับผมกลับมองว่ามันไม่ได้ไกลและมันก็เชื่อมโยงโดยไอเดียที่เราเรียกว่า perspectivism ซึ่งไอเดียตรงนี้มันปรากฏชัดนะครับในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ปรากฏชัดในตอนที่นิเช่เขียนงาน Human or Too Human แล้วก็พยายามจะอธิบายว่าความจริงเนี่ยมันไม่ใช่หนึ่งเดียวแต่ความจริงเนี่ยมันมีหลายๆอย่างและความจริงเป็นลักษณะที่มันเป็น subjective มากๆซึ่งตรงนี้เองเนี่ย มันได้ให้อิทธิพลนะครับกับพวกกระแสแนวคิดทางปรัชญามนุษยวิทยาค่อนข้างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กลุ่มนักมนุษยวิทยาในช่วงปลายศตวรรษที่ 20 หรือว่าต้นศตวรรษที่ 21 เนี่ยที่เขาพยายามจะมองว่าบางทีแล้วนะไอสิ่งที่เราเคยแยกระหว่าง culture กับ nature เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด สิ่งที่มันเป็น nature มันอาจจะเป็น culture ชนิดหนึ่งก็ได้ การเชื่อมโยงตรงนี้เนี่ยมันทำให้เราเห็นว่าไอการแบ่งแยกอ่ะมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ เรียกนะไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องนัก และมันอาจจะเป็นเรื่องที่เราเข้าใจผิดทั้งหมดเกี่ยวกับสิ่งที่เราเรียกว่า culture นั่นก็คือ แนวคิดที่นักมนุษยวิทยาอย่าง วีบิรอสเดอคาสโตนะครับซึ่งเขาไปศึกษานะครับชีวิตของคนในบราซิลนะครับชนพื้นเมืองในบราซิล ที่บางคนก็เรียกอเมซอนเนียนนะครับซึ่งก็ทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยโลกมันอาจจะไม่ได้ง่ายหรือแบ่งแยกนะครับระหว่าง culture และ nature อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแบบนั้น ซึ่งมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าตัว รู้ตัวไม่รู้ตัวเนี่ย landform หรือภูมิลักษณ์มันก็เลยร้อยโยงไอตัว concept หรือไอเดียต่างๆ ที่มันเป็นการมองเกี่ยวกับโลก ซึ่งตัว Perspective หรืองานของธินภัทรเนี่ยถ้าเรานึกย้อนกลับไปครับผมคิดว่าหลายคนก็จะกลับไปนึกถึงงานเป็นภาพจิตรกรรมจากยุคเรเนซองส์ซึ่งมักจะถูกอ้างอิงถึงเสมอว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนแปลง หรือการเรียกเป็นหมุดหมายสำคัญในการเปลี่ยนแปลงทางความคิดของมนุษย์ มันอาจจะดูเหมือนไกล มันอาจจะดูเหมือนไม่มีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยง แต่ถึงที่สุดเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันเป็นผลงานที่มองผ่านเครื่องมือที่เรามีเกี่ยวกับโลก ตั้งแต่ยุคเรเนซองส์จนมาถึง สมัยใหม่ ซึ่งชัดเจนมากๆเลยก็คืองานของ อากิระมันเป็นภาพเขียนจิตรกรรมที่บังเอิญมันไปสอดคล้องนะครับกับสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นภาพ ตัดขวางหรือ section ของชั้นหิน อาจจะถูกมองได้ด้วยเหมือนกันว่าเรากำลังมองนะครับผ่านภาพถ่าย ภาพ Perspective แล้วก็ภาพผ่าน เขาเรียกอะไรฮะกล้องนะครับซึ่งเราอาจจะไม่ได้มองเห็นด้วยตาของเราเอง งานนี้มันก็เลยสำหรับผมผมก็ มีความรู้สึกหรือว่าเขาเรียกอะไรฮะรู้สึกร่วมไปกับมัน มันเปิดให้เราตั้งคำถาม เปิดให้เราถกเถียง แล้วก็ยังมี หลายสิ่งหลายอย่างให้เราเข้าไปค้นหาด้วย แต่คำถามทั้งหมดทั้งสิ้นของงานอันนี้ผมคิดว่ามันยังเป็นปลายเปิดอยู่มากๆนะฮะ เพราะว่าหลายคนก็จะมองว่า Anthropocene เนี่ย มันจริงๆแล้วมันควรจะมองมนุษย์เป็นศัตรูกับโลกแบบที่หลายคนมองหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วเราควรจะมองหรือโฟกัสไปที่กิจกรรมของมนุษย์กิจกรรมทางเศรษฐกิจ แล้วก็เรียกมันว่า Capitalocene คือเป็นกิจกรรมที่มันเปลี่ยนแปลงโลกผ่าน การ สร้าง พื้นที่ทางการเกษตรหรือว่าเปลี่ยนแปลงมันผ่านระบบอุตสาหกรรมหรือว่าอะไรอีกหลายๆอย่างที่มันส่งผล ต่อโลกใบนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งงานชิ้นนี้ชวนให้เราคิดต่อ ไม่ว่าเนี่ยจะเป็นงานของคุณเล็กเนี่ยชัดเจนมากนะครับ คือผมคิดว่าในด้านหนึ่งเราอาจจะต้องโฟกัสหน่อยว่างานของธินภัทรนะครับมันมีความเด่น อยู่ประการหนึ่งตรงที่ว่าเวลาเราพูดถึง Perspective อะครับ โดยรากศัพท์ของคำว่า Perspective นี่มันแปลว่าการมองทะลุเข้าไปซึ่งปกติ ในประวัติศาสตร์ของภาพจิตรกรรมครับผมคิดว่าหลายคนที่สนใจหรือว่าอาจจะเคยรับรู้เกี่ยวกับคอนเซปต์หรือการกำเนิดขึ้นของ Perspective หรือทัศนียภาพมาแล้วเนี่ยย่อมเข้าใจว่าก่อนหน้าที่เราจะเขียนภาพในลักษณะนี้เนี่ย ภาพมันคือสิ่งที่ปรากฏบนระนาบ Perspective มันคือการเปลี่ยนไอ้ตัว ระนาบนั้นนะครับเป็นหน้าต่าง เป็นการมองเข้าไปข้างในแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เป็นทั้งบทเรียนแล้วก็ข้อถกเถียงของนักทฤษฎีศิลปะรวมถึงนักประวัติศาสตร์ศิลป์นั่นก็คือว่าเราจะมองมันยังไงเราจะมองมันเป็นศิลปะหรือเราจะมองมันเป็นกระบวนความคิดที่เปลี่ยนไปเพราะว่าการวาดภาพ Perspective หรือว่าทัศนียภาพอะมันไม่ใช่แค่การวาดภาพที่มันจะลงใจแต่มันคือการสะท้อนถึงความเข้าใจที่เรามีกับ คณิตศาสตร์เลขาคณิตต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เองก็เลยคิดว่างานของตินภัทรก็เป็นลักษณะของการหยิบยืมเอาเครื่องมือจริงๆชื่อภาพของเขาต่างๆเนี่ยก็คิดว่าเป็นจำนวนเส้นที่เขาใช้เข้าไปในตัวงานด้วย ซึ่งตรงนี้ถ้าเราเรียงลำดับตามเหตุการณ์ผมคิดว่างานชุดนี้มันก็มีไทม์ไลน์ที่น่าสนใจด้วยเหมือนกันถ้า Perspective มันคือ จุดเริ่มต้นของโลกสมัยใหม่โลก modern อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับที่หลายๆคนพยายามจะอธิบายนะฮะซึ่งผิดถูกผมไม่แน่ใจแต่ว่าจะมีตัวงานชิ้นหนึ่งที่ผมชอบยกเป็นตัวอย่างว่าเวลาเราพูดถึงศึกษาถึงประวัติศาสตร์ของวรรณกรรมสมัยใหม่ของญี่ปุ่นเรามักจะคิดว่าการกำเนิดขึ้นของงานเขียนสักชนิดหนึ่งเนี่ยมันน่าจะเป็นผลมาจากงานเขียนอีกสักชนิดหนึ่งเป็นอิทธิพลหรือว่าเป็นสิ่งที่มันถูกแปลออกมาใช่ไหมครับ The Origin of Modern Japanese Literature มั้งครับของโคจินคาราทานิเล่มนี้เนี่ยเขามองว่าวรรณกรรมที่ถูกจำกัดความอย่างกว้างๆที่เรียกว่า I Novel ของญี่ปุ่นนะฮะในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 เนี่ยจริงๆเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงวิธีการวาดภาพคือภาพพิมพ์นั่นแหละครับที่แพร่หลายแล้วก็เป็นภาพพิมพ์ที่มันกำเนิดสิ่งที่เราเรียกว่า Perspective ในแบบที่มันสอดคล้อง กับวิธีวาดแบบตะวันตกซึ่งญี่ปุ่นเองก็ไม่ได้วาดอย่างนี้มาตั้งแต่แรกเริ่มนะฮะก็จะคล้ายๆกับภาพจิตรกรรมของ จีนหรือของไทยหรือของหลายๆที่ที่ยังไม่ได้ปรับให้ระนาบเนี่ยมันกลายเป็นหน้าต่างนั่นแหละครับแต่ละเรื่องที่เราพูดไปเนี่ยมันสามารถขยายแล้วก็เอาไปสืบค้นหรือเติมต่อ ประเด็นต่างๆได้อีก